ครับ ครับท่านนายกครับหลังจากที่เราบำรุงต้นใส่ปุ๋ยดูแลเรื่องน้ำมาแล้วเนาะ ขั้นตอนต่อไปครับท่านครับ
ครับหลังจากที่เอาอันนี้คือ ได้ใบชุดแรกนะ ภายใน 45 วันเขาจะได้ใบประมาณนี้ละได้ใบชุดแรกแล้วนะ ดูทาง ตรงข้างบนนะ คือเมื่อถ้าตอนแรกมันจะเหี้ยนๆเนาะเหมือนกับที่เราพอตะกี้คือเหลือใบประมาณ 5% 10% แต่ตอนนี้จะเห็นว่าใบเพิ่นยอดเพิ่นขึ้นไปแล้วประมาณคืบกว่าๆนะอันนี้คือเป็นยอดชุดแรกที่เราสามารถทำได้ภายใน 45 วันนะครับ
จะระยะเวลา45 วันนะครับ
ประมาณ 45 วันจะเป็นนี้นะ แล้วก็หลังจากนี้ไปแหม45 วันนะฮะ ถ้าเรามีน้ำที่ดีเราสามารถที่จะ ทำยอดที่2ต่อได้เลยนะครับโดยวิธีการให้ ปุ๋ยทางดินโดยแล้วก็ให้ทางใบเลยนะครับเพื่อเป็นการเร่งให้เปิ้นแทง ยอดอ่อน ชุดที่2นะครับ
โดยวิธีการใช้อย่างไรห้องครับท่านครับ
ลงดินนี่จะใช้สูตรไอ้2577เนาะถ้าเป็นสูตรสำเร็จที่เป็นซื้อขายไปแต่ผมจะใช้วิธีการ เอาปุ๋ยสูตร4600ผสมกับ15 15 15เนาะอันนี้เขาเป็นการใช้ปุ๋ย2ตัว2กระสอบเนี่ยมารวมกัน
เอาอย่างละส่วนเลย
เอา1ต่อ1 เลยนะครับ
1ต่อ 1เลยนะครับท่าน
สมมติ4600 1กระสอบ15 15 15หรือสูตรเสมอใน1กระสอบเอามารวมกันเลย ผสมกันเรียบร้อยก็โรยไปนะต้นประมาณ1กิโล
เหมือนกันดูรัศมีสมพุ่ม 10 เมตรเหมือนกัน
เหมือนกิโลกี้ ครับ เพราะตอนแรกเขาเร่งรอบแรกเขาจะใส่เฉพาะตัว N อย่างเดียว พอรอบ2นี่เขาจะเริ่มสะสมอาหารละ ฮะก็ใส่ทั้งอาจมีตัว N แล้วก็ตัว P ตัว K เนาะ NPK พร้อมนะฮะ ฉะนั้นพอฮื้อแล้วปุ๊บเขาก็จะฮื้อน้ำต่อนะครับอันนี้คือถ้าเข้ากระบวนการ1เดือนเขาจะราดสารเนาะหลังจากที่เขาได้ใบชุดแรก แต่ใบชุดที่2นี่จะใช้เวลาเมินหน่อยเพราะตอนนี้ตั้งนี้ไปมันเข้าเมษามันหน้าร้อนแล้ว ฉะนั้นพอเขาจะเริ่มอัดทำกรรมมันก็คือช่วงที่ฝนตก ที่นี่คืออาศัยธรรมชาติที่ว่าละฝนตกปุ๊บเขาจะระดมกำลัง เอาเลยนะ
เออ
ใส่ทั้งปุ๋ยนะคือน้ำอัดไปเลยนะครับน้ำเฉพาะน้ำฝนคงไม่เพียงพอ
ครับ ตอนนี้ก็คือผ่าน เร่งเร่งยอดรอบสอง
รอบนะครับพอฝนตกปุ๊บเปิ้นจะเริ่มแทงไว้ใบอ่อนเนาะรอบที่ 2เนี่ย
ใบรอบที่สองครับ
รอบ2
ใช้ระยะเวลาประมาณรอบที่สองนี่มันเมินครับท่าน
อันนี้ขึ้นอยู่กับฝนละ ถ้าไปใบเปิ้นแก่หลังจากนี้ไปแหมสัก15 วันหรือ3 วันใบเปิ้นก็จะแก่จัดละ
ครับ
ถ้าใบแก่จัดเปิ้นพร้อมที่จะทำยอดใหม่ได้ครับเนาะ
อืม
ฉะนั้นถ้าฝนมาเร็ว ก็จะสามารถทำให้ยอดอ่อนได้เร็วนะฮะแต่ถ้าคนที่มีศักยภาพนะมีน้ำเต็มที่นะ ก็สามารถที่จะทำยอดอ่อนรอบที่2ได้เลยนะฮะ
ครับ
แต่ที่นี่ต้องรอฝน
อาศัยฝนต้องรอฝน
<laughs> รอฝน
ฝนมาถึงจะเริ่มใส่ปุ๋ย
อัดทางน้ำที่มีเหลืออยู่ตอนนี้เขาเก็บว่าน้ำไว้ส่วนหนึ่ง
ครับ
คือหนึ่งพอน้ำฝนมา เอาเครื่องปุ๋ยแล้วก็น้ำที่เขาเก็บไว้บางส่วนเนี่ย เพื่อเปิ้ลแหมเต็มที่เพื่อที่จะได้แทงยอดอ่อนนะฮะพอแทงยอดอ่อนปุ๊บจะเข้าสู่ขั้นตอนที่เราเตรียมต้นจะราดสาร
ครับ
ก่อน1 เดือนเนาะ สมมติว่าตอนนี้ไป
ก่อนที่จะราดสาร1 เดือน
1 เดือนจะมีหลังจากแทงไม้อ่อนรอบที่2เนี่ยเขาถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายที่จะต้องดูแลเปิ้ลอย่างดีละเนาะ
ครับ
ฉะนั้นเขาจะให้ปุ๋ยทางดินแต่กี้ที่ว่าเอา4600เนาะ
ครับ
บวกกับ15 15 15ใส่ไปรอบหนึ่งนะ แล้วรอบที่2หลังจากนั้นประมาณสัก20 วันเนาะอันนี้ขึ้นอยู่กับระยะเวลามันนะความจริง สูตรที่บวกนะสามารถใส่ก่อนหน้านี้แหมก่อน1 เดือนก็ได้แต่สูตรสุดท้าย1 เดือนหรือ20 วันเนี่ยที่จะราดสารเนี่ย
ก่อน
ก่อนราดสาร
ก่อนจะราดสาร1 เดือนหรือ20 วัน
20 วัน1 เดือนหรือ20 วันเนี่ยใช้8 24 24นะครับเขาจะเห็นว่าเขาจะลดตัวหน้าละ เนาะ
ครับ
อันนี้พูดถึงทางดินก่อนนะ
ครับ
คือก่อนเขากล่าวว่าเขาจะใส่ภายใน1 เดือนนะคือกลายเป็นปุ๋ย8 24 24เนาะ อันที่ผมบอกตะกี้คือ15 46 00บวกเชื้อเนี่ยเป็นใส่ช่วงระยะกลาง ช่วงที่ ใบชุดแรกมาหาใบชุด2เนาะ
ครับ
แต่เขาเริ่มใบชุด2แล้วปุ๊บก็คือใช้8 24 24นะเดือนสุดท้ายคือกลายเป็น8 24 24เนาะ
ก็ ปริมาณก็เหมือนกัน
ประเมินกันประมาณ1
หนึ่ง
กิโล
ต่อ10พุ่ม10 เมตรทรงพุ่ม10เมตรเหมือนกัน
ครับ อย่างต้นนี้ประมาณ15 เมตรเขาก็ประมาณกิโลครึ่ง
ครับ อ๋อก็คือแล้วก็ใส่น้ำตามปกติก็ดูตามสภาพอากาศดูความชุ่มชื้นของดิน
ประมาณนี้ ใส่น้ำตามปกติเลย นะ เพื่อที่จะให้ยอดต้นแข็งแรงแล้วก็มีธาตุอาหารครบถ้วนเนาะ
ครับ ครับ ต้องอย่างน้อยต้อง20 วันถึง1 เดือน
ครับผม
ก่อนราดสารนะครับ
ครับผม
ในช่วงนี้ก็คือน้ำครับคือปุ๋ยคือนี้ก็อย่างอื่นได้ใส่อย่างไรก็ครับท่านครับ
ให้น้ำให้ปุ๋ยนะฮะ อันนี้เราพลิกมาด้านบนเนาะแต่กี้พูดถึงปุ๋ยด้านล่าง
ด้านพื้นดินครับ
ปุ๋ยด้านบนนะเขาจะมีการเตรียมต้นโดยการใช้ปุ๋ย เกล็ดนะครับสูตร0 52 34นะฮะ ประมาณ ถ้าใบอ่อนเริ่มใบอ่อนนี่เขาใส่ครึ่งกิโลเนาะ ถ้าสมมติใบมันอ่อนเนี่ย ถ้าเป็นใบอ่อนเมื่อกี้เขาใส่0 5 2 34ครึ่งกิโล
ผสมน้ำฉีด
อาจผสมน้ำ200 ลิตรเนาะ
ครับ
บวกกับปุ๋ย10 52 10สองอย่าง บวกกัน จะเป็น1 กิโลต่อน้ำ200 ลิตร นะฮะ ฉีดพ่นที่ให้ครึ่งกิโลเพราะว่าถ้าเขาให้1 กิโลตามอันนี้ใบเปิ้ลจะเกิดการไหม้เหมือนกันเพราะมันเป็นความเข้มข้นจะสูงเกินไปนะเพื่อป้องกันการไหม้ใส่แค่ครึ่งกิโล
ครับ
นะปุ๋ย2อย่างนะฮะปุ๋ย
ผสมน้ำ200 ลิตร
0 5 2 3 4บวกกับ10 50 2 10เนาะ และพอใบเพิ่นได้ประมาณสัก15 วันเนาะใบเพิ่นเริ่มแก่เริ่มมานี่ละ ครับประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้1 กิโลเลยนะครับ0 52 34บวกกับ10 52 10เหมือนเดิม แต่เพิ่มปริมาณจาก500 กรัมหรือครึ่งกิโลเป็น1 กิโลกรัม ฉะนั้นทาง200 ลิตรจะใช้ปุ๋ย0 52 34 1 กิโล10 52 10 1 กิโลเนาะกลายเป็น2 กิโลละแบบนี้เนาะ คือความเข้มข้นสูงได้ละใบนี่ไม่ละนะฮะ
แล้วเวลาฉีดพ่นนี้ ต้องฉีดพ่นแบบผ่านหรือว่าฉีดพ่นให้มันชุ่มใบเลยครับท่าน
สามารถฉีดทั้งบนแล้วก็ฉีดข้างล่างได้เลยอันนี้คือขึ้นอยู่กับ ศักยภาพการพ่นเนาะเขาคือว่าสามารถฉีดได้เลยนะยิ่งทั่วได้ซ้ำดีครับอันนี้ก็จะเป็นการทำให้พืชกินอาหารทางใบได้หนักขึ้นเนาะ
ครับ
ครับผม
ก็คือและปุ๋ยตัวนี้ ใช้ฉีดในช่วงยอดรอบแรกหรือยอดรอบสองครับท่าน
อันนี้รอบสองเนี่ยที่ว่าเขาเตรียมต้มอันนี้คือ
แต่รอบแรกมาได้บำรุงตันใบ
บ่ได้บำรุงนักนะ
อันนี้คือรอบที่ใส่ตอนยอดรอบที่สองเนาะครับ
รอบที่สอง ครับเพื่อที่จะเตรียมต้นใส่สารก่อนราดสาร1 เดือนอันนี้สูตรก่อนราดสาร1 เดือนเนาะ
พร้อมกับที่ใส่ดินโดย
ที่ใส่ดินที่ว่าเนี่ยฮะ
อ๋อครับ
คือพ่นอยู่ประมาณสัก3 ครั้งเนาะ3 ครั้ง 4 ครั้งขึ้นอยู่กับศักยภาพ ของเจ้าของสวน
อ๋อ
แต่ผมจะบวกสุดท้ายมาจะบวกน้ำตาลทางด่วนไปแหม1 กิโล
รอบที่สาม
รอบที่สาม
ยังถ้ารอบแรกใบมันได้ขนาดนี้สาวันนะครับเนาะ แล้วครั้งที่สองครั้งที่สามท่านนายกดูอย่างไรถึงจะเริ่มพ่นครับ
ครั้งที่ เขาคาดเขาตะกี้เขากำหนดเวลาไว้สมมติว่าเขาจะใส่วันที่1ที่เขาสมมติเขาอยู่ในช่วงเมษายนเนาะ
ครับ
เขาจะไปใส่วันที่1 พฤษภาเนาะ ถ้าแหมประมาณ15 วันเนาะ เขาก็สามารถใช้1 กิโล น้ำตาล1 กิโลแล้วก็ปุ๋ย2 สูตรเมื่อกี้นั้นอย่างละ1 กิโลเนาะพ่น ก่อนที่จะราดสารแหม10 วันหรือ5 วันก็ได้นะครับอันนั้นบ่ค่อยมีปัญหาละ
ครับ
หลังจากที่เราเตรียมต้นใน1 เดือนครบพ่นอาหารทางใบได้3 รอบอย่างน้อยเนาะ3 รอบเนาะ เขาก็พร้อมที่จะ ราดสารลงดินเลยนะครับ